พอเราทอดไปสักพักหนึ่งแล้วก็หมุนไปแบบนี้นะคะ ไข่ก็จะเริ่มกลมขึ้นค่ะ ดูให้สีสวยแล้วก็ให้ไข่สุกดีก็ใช้ได้แล้วค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้ก็มีเมนูสุดพิเศษมาฝากค่ะ เป็นเมนูไข่เจียว แต่ว่าเป็นไข่เจียวที่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเราเอาไปทอดบนเตาทาโกยากิ เลยตั้งชื่อว่าไข่เจียวกลม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของไข่เจียวกลมค่ะ ก็จะมีต้นหอมซอย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช แครอทหั่นเต๋า ไข่ไก่ นมข้นจืด ส่วนผสมก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เตรียมถ้วยผสม ตอกไข่ใส่ลงไป ไข่ไก่จะต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตอกลงไป เผื่อมีเศษไข่ร่วงลงไปจะได้แน่ใจว่าสะอาดค่ะ เราใช้เป็นไข่เบอร์เล็กนะคะ ใส่ทั้งหมดหกฟองค่ะ ถ้าใครใช้ไข่เบอร์ศูนย์ก็ใช้แค่ห้าฟองก็พอค่ะ ตีไข่ให้แตกเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ วิธีทำก็จะเหมือนกับการทำไข่เจียวเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทอดในกระทะค่ะ จะทอดบนเตาทาโกยากิค่ะ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะ นมข้นจืด นมข้นจืดใส่เพื่อเพิ่มความหอมมันนะคะ อันนี้เราจะใส่เยอะนิดนึงค่ะ ต้นหอมซอย แล้วก็แครอทหั่นเต๋า คนพอเข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันเลยค่ะ เราจะใช้เป็นเตาทาโกยากินะคะ หรือว่าเตาขนมครกค่ะ ก็วอร์มเตาให้ร้อนก่อน ใช้ประมาณสักเบอร์สาม ลองอังมือดูก็ได้ค่ะ ถ้ามีไอร้อนขึ้นมานี่คือได้แล้วนะคะ เราจะเทน้ำมันพืชใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ ใช้แปรงนะคะ คนๆนิดนึงค่ะ เพื่อให้มีน้ำมันเกาะรอบๆด้วยค่ะ การที่ใส่น้ำมันนะคะ จะทำให้ไข่มันแบบว่าเหมือนการทอดมันจะกรอบๆ ถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากทานน้ำมันก็ไม่ต้องใส่ได้ เพราะว่าเตารุ่นนี้นะคะ เป็นเตาเทฟลอนอยู่แล้วมันจะไม่ค่อยติดค่ะ ถ้าใครที่อยากได้เตาแบบนี้นะคะ ก็สั่งซื้อที่เพจครัวพิพิไลได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ เราใช้เป็นเบอร์สามค่ะ เราจะหยอดไข่ใส่ลงไป เป็นเมนูหลอกเด็กได้เลยนะคะ สูตรนี้ คือให้เด็กกินข้าวได้ง่ายขึ้นเนาะ มันก็จะดูแบบไข่เจียวน่ากินขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ คนๆนิดนึง ทำเหมือนทาโกยากิเลยค่ะ ก็คือใส่ไปวนไปค่ะ คือต้องรอให้ด้านล่างมันเซตตัวก่อนนะคะ มันถึงจะแบบกลับด้านได้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม มันจะเริ่มเซตแบบเนี้ย อันไหนที่เซตแล้วเราก็ม้วนๆค่ะ ค่อยๆแบบตะแคงขึ้นแบบนี้ อันไหนที่มันตะแคงแล้วเราก็จะเติมไข่เพิ่มค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วนไปค่ะ มันก็จะเป็นการทำอาหารที่แบบว่าสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็คอยเติมนะคะ อันไหนที่มันแบบเล็กๆเนี่ยค่ะ เราก็เติมลงไป เติมหมดเลย เราจะค่อยๆกลับด้านไปแบบนี้นะคะ จนแบบว่ารอบด้านนะคะ มันก็จะค่อยๆกลมไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไม้นะคะ ตัดด้านข้างก่อนแล้วก็หมุน สนุกค่ะ เป็นการทำที่แบบง่ายดีนี่ พอเราทอดไปสักพักหนึ่งแล้วก็หมุนไปแบบนี้นะคะ ไข่ก็จะเริ่มกลมขึ้นค่ะ ดูให้สีสวยแล้วก็ให้ไข่สุกดีก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าใครชอบเกรียมๆหน่อยก็ทอดนานหน่อยได้ค่ะ ประมาณนี้เนาะกำลังสวยเลยค่ะ ให้ออกอมน้ำตาลนิดนึง เราก็จะตักขึ้นเลย ใส่จานไว้ค่ะ ก็คือดูให้มันสุกดีก่อนนะคะ แล้วก็ตักผักไว้ไข่เจียวกลมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของเจ้าไข่เจียวกลมนะคะ มันก็จะกลมๆแบบนี้แหละค่ะ นี่ คล้ายๆทาโกยากินะคะ แต่ว่าทำจากไข่เจียวค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ก็คือไข่เจียวธรรมดานั่นแหละ ไม่ได้มีพิเศษอะไรเลย เพียงแต่ว่าหน้าตาเป็นกลมๆแบบนี้แค่นั้นเองค่ะ เหมาะสำหรับเป็นเมนูที่แบบว่าหลอกเด็กให้กินข้าวเนาะ หรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นแบบว่าแกงจืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไข่กลมแบบนี้ไปทำแกงจืดได้เลย เราก็ไม่ต้องหั่นเนาะ ใส่แกงจืดไข่น้ำอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ แกงจืดวุ้นเส้นก็ได้ เวลากินนะคะ ก็จิ้มกับซอสมะเขือเทศนิดนึง อืม ไม่ต้องอธิบายรสชาติเนาะ เพราะมันคือไข่เจียว มันก็จะหอมๆไข่ค่ะ แล้วก็เราใส่นมไปด้วยทำให้มีความมันนิดนึงนะคะ มีผักแครอทกรุบๆ มีความหอมของต้นหอมซอยนิดหน่อยค่ะ ส่วนซอสนะคะ ถ้าใครที่ไม่กินซอสมะเขือเทศก็เปลี่ยนเป็นซอสพริก ซอสอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ชอบ ถ้าชอบเมนูไข่กลมน่ารักๆแบบนี้ก็ลองทำดูได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ